มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมปลุกแวมไพร์ขี้ง่วงใน The Witcher สาม ในท่อระบายน้ำของเมืองโนวิกราดหากเราใช้ Witcher Sense เดินสำรวจลึกเข้าไป มันเนี่ยจะมีผนังที่สามารถพังได้ ซึ่งพอเราเข้าไปเนี่ยก็จะได้พบกับด็อกเตอร์นักโบราณคดีที่ยืนอยู่หน้าโลงศพหินโบราณ ทันทีที่เห็นเราเนี่ยเขาจะขอให้เราช่วยเปิดมัน เพราะเชื่อว่ามันมีสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่ข้างใน แต่พอแง้มฝาโลงออกมาเนี่ยมันกลับกลายเป็นแวมไพร์นะครับที่ตื่นขึ้นมาและบ่นว่าขอนอนต่ออีก ห้า นาทีเถอะแล้วถามนะครับว่านี่ปี หนึ่งสามห้าแปดหรือยังพอรู้ว่ายังไม่ใช่เนี่ยมันก็ด่าและไล่ให้เราไปไกลๆตีนทันทีนะ
Then fuck off.
ซึ่งไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยมันก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับขอให้เราเปิดโลงขึ้นมาอีกรอบโดยอ้างว่ามันอาจจะนอนทับหนังสือพงศาวดารไว้ใต้หมอนก็ได้เออช่างคิดดีว่ะซึ่งถ้าเราเลือกที่จะปล่อยให้เขานอนต่อนะครับมันก็จะไม่มีอะไรนะแต่ถ้าเรานะครับเลือกที่จะบ้าจี้ทำตามคำสั่งปลุกแวมไพร์ซ้ำขึ้นมาอีกรอบแวมไพร์เนี่ยมันจะหมดความอดทนตื่นขึ้นมาโวยวายว่าจะปลุกกันทุกชั่วโมงเลยหรือไงวะก่อนที่จะแปลงร่างนะครับแล้วพุ่งมาใส่เราด้วยความโมโหจัดและหลังจากเราฆ่ามันได้นะครับแทนที่ไอ้ด็อกเตอร์มันจะสำนึกเขาเนี่ยกลับพูดหน้าตาเฉยว่าแย่จังน่าจะปล่อยให้ผมได้คุยกับเขาสักหน่อยโธ่ไอ้ด็อกเกือบตายฟรีเพราะความอยากรู้อยากเห็นของมึงแท้ๆ